ตีตรงจุดปักหมุดที่ความทุกข์ของชาวบ้านนะครับที่ร้องเรียนมาทางช่อง Ch7HD ครับว่าจุดกลับรถที่หน้าสถานีรถไฟบางบำรุเขตบางพลัดมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับเนื่องจากว่าถนนเนี่ยเชื่อมต่อไม่สนิทกันครับทำให้รถจักรยานยนต์เวลาขี่มาเนี่ยเกิดเสียหลักล้มเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับมีบางรายเกือบถึงการเป็นพิการเลยเพราะว่าอันตรายมากนะครับวอนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดมาติดตามเรื่องนี้กันนะครับนี่คุณผู้ชมดูครับคือเป็นรอยแยกเลยอ่ะถนนเชื่อมต่อไม่สนิทครับ
ค่ะ
แล้วคิดดูถ้าเกิดว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมา
อืม
ตกลงไปในร่องเกิดอุบัติเหตุได้นะครับนี่คือจุดกลับรถบริเวณด่านเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษบางบำรุบนทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่ถนนสุรินทร์ชาวบ้านร้องเรียนมาครับว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนับไม่ถ้วนจริงๆเพราะว่าช่วงทางโค้งมีรอยต่อของถนนระหว่างถนนของเกือกม้ายูเทิร์นและถนนของทางด่วนที่มาเชื่อมกันแต่เชื่อมกันไม่สนิทนะครับแล้วก็เป็นรอยต่อโลหะโดยระหว่างที่ไปวัดระยะห่างของช่องถนนเนี่ยนักข่าวเราไปวัดเลยนะครับมีความกว้างถึงสองนิ้วหรือประมาณห้าเซนติเมตรเป็นร่องพอดีสำหรับล้อรถจักรยานยนต์ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากถ้าเกิดขี่มาด้วยความเร็วนะแล้วตกลงไปในร่องนี้เนี่ยก็จะเกิดทำให้รถเสียหลัก หลายคนเนี่ยรถเสียหลักแล้วก็ถลายไปหลายสิบเมตรเพราะว่าเป็นทางลงเนินสูงด้วยแล้วช่องทางด้านซ้ายยังเป็นทางลงของช่องทางด่วนถ้าเกิดโชคร้ายก็อาจจะทำให้รถที่จะลงจากทางด่วนซึ่งขับมาด้วยความเร็วประสบอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นะครับนายสุทธิพงษ์เชษฐสิงห์หนึ่งในผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุบริเวณนี้บอกว่าเคยเกิดขึ้นกับตัวเองมาแล้วเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วครับเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านร่องถนนนี่แหละครับแล้วก็ลื่นรถเกิดเสียการทรงตัวแล้วก็เสียหลักล้มที่สุดเลยครับเขาก็บาดเจ็บบริเวณศีรษะแล้วก็ตามตัวเล็กน้อยต้องรักษาตัวเองโดยไม่มีใครรับผิดชอบครับเคยติดต่อไปยังการทางพิเศษแล้วได้รับการติดต่อกลับมาว่ามีการสอบถามเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงเขาก็แจ้งไปครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆแล้วถนนจุดนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขด้วยครับจนเขามาเห็นว่าชาวบ้านคนอื่นก็เคยประสบอุบัติเหตุแบบเดียวกันจึงทนไม่ไหวแล้วครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบและปรับปรุงเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถถนนด้วยครับ
ไม่มีส่วนไหนของร่างกายเสียหายเยอะ แต่ว่าก็ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันครับ เคยติดต่อไปแล้วครับ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่โทรมาหาผมด้วย แต่ว่าก็ยังไม่มีการซ่อมแซมแก้ไขครับ มีก็เพิ่งจะเห็นเอากลวยมาตั้งเนี่ย
เนี่ยอันตรายมากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ถ้ารถยนต์เนี่ยไม่น่ามีปัญหาหรอกครับ แต่เป็นห่วงเนี่ยฮะอย่างรถจักรยานยนต์เนี่ยคุณผู้ชมขี่ผ่านมาแล้วก็เป็นช่วงทางโค้งพอดีด้วยเนี่ยนะครับ จากการลงพื้นที่ในวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามกับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า จุดนี้เกิดอุบัติเหตุแทบจะวันเว้นวัน โดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตก หรือผู้ขับขี่ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่อย่างพวกไรเดอร์รับส่งอาหาร เคยเสียหลักกันเป็นประจำเลยครับวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาแก้ไข เพราะว่าชาวบ้านต้องเสี่ยงกับอุบัติเหตุแบบนี้มาเกือบ สาม ปีแล้วครับ
ครับผมเหมือนกับตกร่องปุ๊บมันจะเทไปอีกด้านหนึ่งอะพี่เหมือนกับมันเสียหลักอะครับก็อยากให้มาดูบ้างอะพี่เพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากบางทีลูกเด็กเล็กแดงนะครับเขา มากับพ่อกับแม่ครับพี่เจอเจอเจอบ่อยครับผม
หลายคนแล้วหลายคนที่ ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเวลาถ้าฝนตกอ่ะส่วนมากจะกลิ้ง จะฉลับและถลาย มันอันตรายมากอันนี้ช่วงเนี้ย
คราวนี้ค่ะไปย้อนดูที่มาที่ไปของสะพานกลับรถแห่งนี้กันนะคะเดิมทีค่ะถนนเส้นนี้ก็คือถนนเลียบทางรถไฟบางบำรุภายหลังมีการก่อสร้างทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครและสถานีรถไฟบางบำรุเพื่อรองรับรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันทำให้ทางกลับรถเดิมหายไปค่ะจากนั้นศาลปกครองกลางก็ได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยแก้ไขปัญหาจุดตัดทางรถไฟบริเวณถนนเทิดพระเกียรติกับถนนสิรินธรโดยให้สร้างเป็นสะพานกลับรถสองแห่งค่ะซึ่ง ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างฝั่งตะวันออกหนึ่งแห่งและการรถไฟแห่งประเทศไทยสร้างฝั่งตะวันตกหนึ่งแห่งจุดที่ชาวบ้านร้องเรียนก็คือฝั่งตะวันออกในความรับผิดชอบของการทางพิเศษนะคะเมื่อเสร็จสิ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หกสอง ต่อมาได้ส่งมอบให้อยู่ในการดูแลของกรมทางหลวงชนบทจุดประสงค์ของการสร้างทางกลับรถแห่งนี้ก็คืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็ลดอุบัติเหตุนี่แหละค่ะ แต่ปรากฏว่าระยะเวลาเกือบ สาม ปีที่ผ่านมาทั้งชาวบ้านที่เขาเป็นผู้ขับขี่รถและเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นตำรวจต่างก็ยอมรับนะคะว่าได้รับแจ้งอุบัติเหตุบริเวณนี้เป็นประจำแม้จะยังไม่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตแต่ก็นับว่าเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยมากทีเดียวค่ะ
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุมาบ่อยครั้งนะครับแต่ ในส่วนของ ของที่ เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่นะครับที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าสภาพถนนเนี่ยตรงนั้นนะครับเป็น ทางเป็นทางลาดชันนะครับหนึ่งเลยสอง ทางเนี่ยได้มีการปรับปรุงใหม่
หลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนไปเป็นจำนวนมากนะคะล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาการทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมกับกรมทางหลวงชนบทได้หารือแนวทางแก้ไขโดยการนำวัสดุพิเศษก็คือยางมะตอยผสมหินไปเทอุดรอยต่อที่ห่างกันให้เต็มร่องเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุแต่ในความเป็นจริงการแก้ปัญหาแบบนี้ได้ประสิทธิภาพแค่ไหนทีมข่าวก็ไปสอบถามจากรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรประธานคณะทำงานจัดการด้านภัยพิบัติและตึกถล่มสภาวิศวกรซึ่งอาจารย์มองว่าเป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้นเพราะร่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นร่องที่ชั้นผิวถนนแต่เป็นร่องที่เกิดจากโครงสร้างถนนสองเส้นมาขนานกันซึ่งหากมองในแง่วิศวกรรมถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะเพราะการต่อเติมโครงสร้างต่างๆจะต้องแยกโครงสร้างออกจากกันเพราะโครงสร้างแต่ละอย่างมีการทรุดตัวต่างกันส่วนรอยต่อนั้นมีไว้เพื่อรองรับการยืดหรือหดตัวของคอนกรีตหากอยู่ในแนวขวางจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่กรณีนี้ยอมรับว่าไม่ค่อยพบเห็นค่ะ
ในอนาคตทางด่วนปั๊บ มันก็จะเกิดการไม่ทรุดตัว ในของถนนบริเวณใกล้กับ ไอ้ตัวตอม่อของสะพาน ผมว่าอาจจะไม่ระยะยาวนะครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวร่องเนี่ยน่าจะตัดขาดพอสมควรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นร่องขนาดเล็กนะครับ เพราะไอ้ร่องที่ตัดขาดไปอย่างถาวรเนี่ยนะครับอย่างกรณีถ้าเป็นบนทางยกระดับเนี่ยเราจะเห็นร่องนี้เลยนะครับมองขึ้นไปข้างบนมันอาจจะ มีตัวรับหรืออะไรแล้วแต่แต่ว่าไอ้ตัวนี้เองเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็นการซ่อมในขณะนี้นะครับแต่ในอนาคตอาจจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมี มีแผ่นเหล็กพับนะครับแล้วก็ยึดกับโครงสร้างด้านที่ทรุดตัวน้อยกว่านะครับแล้วก็พับให้ให้ปิดไอ้ตัวร่องนี้
ชาวบ้านที่เป็นคนใช้รถใช้ถนนบริเวณนี้เนี่ยพอเห็นว่ามีการแก้ไขแล้วก็สบายใจขึ้นนะครับแต่ก็ยังห่วงอีกว่าอีกไม่นานถ้าเกิดยางมะตอยยุบตัวไปอีกหายไปอีกความจริงเนี่ยคืออยากจะให้แก้ไขให้มันยั่งยืนกว่านี้หน่อยได้ไหมเพราะถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยวเกิดปัญหาซ้ำอีกนะครับไม่ใช่รอให้เกิดอุบัติเหตุหรือเป็นข่าวก่อนถึงตามแก้ไขแบบนี้เท่ากับว่าไม่ได้ห่วงความปลอดภัยของประชาชนเลยไปฟังเสียงชาวบ้านกันครับ
ต้องเกิดอุบัติเหตุก่อนครับถึงมาทำกันนั่นแหละถึงมาทำ
ผมว่าไอ้คนทำมันรู้เพราะว่ามันออกแบบเนี่ยอะไรนี่มันก็รู้อยู่แล้วอะว่าไอ้ทางนิดเล็กเนี้ย มอเตอร์ไซค์ล้อเล็กๆมันก็ ร่วงไอ้ไอ้รถยนต์นะเขาไม่เท่าไหร่หรอก
อ่ะก็ต้องตามกันต่อนะครับเรื่องการแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้จะได้ผลหรือไม่ถ้ายังเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยอาจจะต้องหารือเป็นวาระสำคัญเอาเปรียบเทียบกันหน่อยด้านซ้ายคือภาพก่อนจะแก้ไขครับส่วนด้านขวามือเป็นภาพที่หลังจากแก้ไขแล้วเห็นภาพแบบนี้ชาวบ้านก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าระยะสั้นเนี่ยก็คงจะแก้ไขได้ช่วยเหลือกันได้นะครับแต่ระยะยาวเดี๋ยวกลัวว่าจะกลับมาเกิดปัญหาอีกเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่ยางมะตอยยุบตัวลงไปนั้นหมายความว่าความปลอดภัยของประชาชนก็จะลดน้อยลงไปด้วยเช่นกันครับ
ค่ะอย่างที่เห็นนะคะด้วยความที่ขาดการดูแลแก้ไขอย่างจริงจังโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะการแก้ปัญหา ก็ไม่ได้ยั่งยืนเป็นลักษณะระยะสั้นแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอดังนั้นความเดือดร้อนก็ยังคงตกอยู่กับประชาชนนะคะตีตรงจุดเรื่องนี้กันต่อเลยนะคะคุณปราโมทคำมาค่ะไปพูดคุยกับคนที่เขาเคยประสบอุบัติเหตุที่บริเวณจุดกลับรถสถานีรถไฟบางบำรุนี้นะคะบางคนเนี่ยถึงขั้นว่าซี่โครงหักบางคนนี่ไหล่หลุดนะคะเกือบจะพิการเขาก็ต้องเดือดร้อนนะคะเสียค่ารักษาเสียเวลาขาดรายได้เสียโอกาสในการที่จะใช้ชีวิตตามปกตินะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
เศษซากอุปกรณ์ทำแผลที่วางเรียงรายชิ้นส่วนอะไหล่รถจักรยานยนต์ที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆเศษเสาจราจรกลางถนนที่นับดูแล้วหดหายไปกว่า สิบหก ต้น บ่งบอกว่าที่แห่งนี้ผ่านการเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ที่นี่คือจุดกลับรถบริเวณสถานีรถไฟบางบำรุครับซึ่งวันนี้จะเห็นว่าบริเวณรอยต่อของถนนสองเส้นมีการนำวัสดุบางอย่างมาปกปิดไว้เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างเพราะว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านที่ใช้รถจักรยานยนต์จำนวนมากร้องเรียนครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
กิ้งก็กิ้งเลยครับทั้งคู่แล้วก็ก็คือก็รถก็ทับตัวเองด้วย ก็เป็นผลให้ซี่โครง หัก
ที่จำความได้คือหนูอะล้มไปแล้วแฟนอะล้มทับหนู แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาคือแฟนก็บอกว่าให้ลุกขึ้นแต่แฟนอะลุกไม่ไหว
ก็ไปเหยียบแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กที่ว่ามันเป็นคู่กันนะประมาณสัก คืบหนึ่งมั้ง มันมันเชื่อมกันแล้วพอเหยียบปุ๊บมันก็สลัดเลย
หลังจากที่สะพานกลับรถบริเวณสถานีรถไฟบางบำรุฝั่งตะวันออกเปิดใช้งานตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านมาแล้วร่วม สาม ปีภาพเหล่านี้คงจะบอกได้ดีว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแทบจะวันเว้นวันชาวบ้านย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีที่ต้องสัญจรข้ามฝั่งไปยังถนนสิรินธรเขตบางพลัด จำเป็นต้องใช้จุดกลับรถแห่งนี้เพียงจุดเดียวนั่นจึงทำให้หลายคนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพียงเพราะอุบัติเหตุที่เกิดจากพื้นถนนไม่เรียบชิดติดกัน
ขณะขี่ขึ้นมาก็ได้ยินเสียงรถไซเรน ก็คือรถพยาบาลเปิดไซเรนเสียงดังลั่นข้างหลังแต่ผมก็มองกระจกข้างก็คือก็ยังไม่เห็นนะครับเพียงแต่ได้ยินเสียงมาไกลๆ แล้วพอขึ้นไปบนสะพานขณะขาลงทางลงแล้วก็คือผมก็รถเสียงไซเรนมาใกล้ตัวแล้วก็เหลียวหลังไปมองนิดเดียวเพื่อจะหลบให้เขาใช่ไหมพอขณะเหลียวหลังปุ๊บก็คือร่วงลงมาเลย ก็คือล้มลงไปเลยครับ ล้มแบบว่าไม่ทันตั้งตัวแล้วไม่คิดว่าจะล้ม คือเบรกเบิกอะไรไม่ได้กำไม่ได้แตะใดทั้งสิ้นเพราะไม่คิดว่าจะล้ม ก็ถือว่าหนักพอสมควรถึงซี่โครงหักแล้วหยุดรักษาตัวไปสองเดือนกว่านะ
ตอนนั้นได้ต้องผ่าตัด
ไม่ไม่ไม่ถึงกับผ่าเพราะพ่อหมอบอกว่าเออมันจะสมานเองนะครับแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนก็เป็นสองเดือนที่ ที่ทรมานเพราะว่าจะลุกจะนั่งก็ ไม่ได้เลยโอดโอยก็คือต้องจะลุกจากที่นอนก็ให้คนฉุดนะครับ
งานหยุดเลย
ก็หยุดสองเดือนครับหยุดไปสอง
หมดไม่เสียรายได้จากตรงนั้นไปเลย
ก็ใช่ครับเสียรายได้จากนั้นไปเลยก็หยุดไปประมาณสองเดือนกว่าๆ
ธีรพงษ์พิทุพันธ์ต้องรักษาตัวนานกว่าสองเดือนสูญเสียรายได้และยังต้องมีรายจ่ายในการเดินทางไปรักษาตัวเองโดยใช่เหตุ หากวันนั้นจุดกลับรถได้รับการเหลียวแลเพียงเสี้ยววินาทีที่ธีรพงษ์หันไปมองรถฉุกเฉินที่ตามมาจากด้านหลังคงไม่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในภาวะฉุกเฉินเสียเอง และคงไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ต่างจากลุงบุญจันทร์บุตรดีขันอายุเจ็ดสิบห้าปีเกิดอุบัติเหตุในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะสาเหตุเดียวกัน ลุงบุญจันทร์บอกว่าเคราะห์ดีที่ไม่ตายแต่ก็เคราะห์ร้ายเพราะแขนข้างที่ถนัดใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
สลัดเรารถกูอยู่ตรงนี้เราก็กิ้งไปจนถึงข้างล่างอ่ะ
กิ้งลงไปข้างล่างเลย
เออกิ้งลงไปถึงข้างล่างเพราะมันฝนตกมันตัวเรามันลื่นอยู่แล้วกางเกงขาดหมดอะไรแล้วก็แต่ไม่มีแผลก็มีตรงนี้หน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็แกะสามเดือนนั่นเนี่ยแก้วมันอยู่เราไม่รู้ เพราะเราคนทนเจ็บปวด หลุดก็คือเราอายุมากมันนั่นไง
อืม
มัน
แล้วแล้วใช้งานได้ไหมนะครับตอนนี้ปกติไหม
ก็ไม่ถนัดอ่ะ
อืม
คือยกได้แต่ไม่ถนัด
อืม
แล้วก็พอไอ้นั่นไปหาหมอก็ถ้าไอ้นั่นเสร็จก็ เขาบอกใช้เวลานานมากเพราะเราอายุมาก
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็มาแจ้งความไว้ที่บางพลัดแล้วนะเพราะมาเขตบางพลัด
ครับ
แล้วเขาบอกให้ไปฟ้องไอ้ถนนนะให้ไอ้ทางด่วนนะ
แล้วได้มีการไปติดต่อไปฟ้องไหม
ไม่คือเรามันก็ไปมันก็คงมาเราคิดว่ามันเออคงเป็นแต่เรามั่งอะไรอย่างเงี้ย
ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บสองรายนี้ไม่ได้รับการเยียวยาจากใครเพราะไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนคือเจ้าของพื้นที่ตัวจริงหากเป็นเชิงพื้นที่ทางขึ้นสะพานจะเป็นของอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีทางลงจะเป็นของเขตบางพลัดกทมแต่หากเป็นเชิงเจ้าของโครงการผู้ว่าจ้างคือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้รับมอบคือกรมทางหลวงชนบท ลำพังทำมาหากินในแต่ละวันชาวบ้านก็ลำบากมากอยู่แล้ว การจะไปฟ้องร้องหน่วยงานใดจึงไม่ง่ายสำหรับพวกเขาแม้ว่าวันนี้จะมีการปรับปรุงโดยการเติมยางมะตอยลงไปให้เต็มร่องแต่นั่นเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวแล้วจริงหรือ แล้วเหตุใดจึงมาแก้ไขในวันที่ชาวบ้านล้มเจ็บแล้วไม่รู้กี่รายทรัพย์สินของแผ่นดินเสียหายไปแล้วเท่าไหร่ จะดีกว่านี้หรือไม่หากผู้มีส่วนรับผิดชอบทำงานโดยไม่ประมาทเพราะผลจากความประมาทคือความเป็นความตายของประชาชน สมภพทรงรุ่งเรืองถ่ายภาพปราโมทคำมารายงาน